เออก็ส่งกำลังใจไปครับ เพราะว่าคุณป๊ายปายเขาไม่ได้พูดเขาไม่ได้บอกล่วงหน้าไว้ ก็เลยไม่ได้เคลียร์คิว
ค่ะ
ปายเขาก็เลยได้ไปคนเดียว แต่ว่าวันนั้นก็ได้กลับบ้านพอดีมันเหมือนกับ บุญกับบุญน่ะมันประจวบเหมาะ แล้วผมได้กลับไปทันพอดีก็เลยได้เหมือนกับ ได้ร่วมบุญไปกับป๊ายปายได้ส่งบุญไปบ้านป๊ายปายอะไรอย่างเงี้ยเป็นกระบอกเสียงเล็กๆครับเราเราก็ถือว่า เราก็ถือว่ามี มีทางด้าน Facebook เราได้เป็นศิลปินอะไรเงี้ยแหละมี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 ผู้ติดตามค่อนข้างที่จะเยอะเยอะกว่าพี่น้องประชาชน ในบางท่านอะไรเงี้ยเราก็เป็นกระบอกเสียงเล็กๆน้อยๆ ผมก็จะพูดประจำเวลาขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยให้เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารเพราะว่าเขาทั้ง ยอมสละเลือดเนื้อเพื่อที่จะปกป้องบ้านเมืองเราอะไรเงี้ยเพื่อที่จะทำให้พวกเรา ได้อยู่ ได้อยู่สุขสบายอะไรเงี้ยในในในอนาคตรวมถึงลูกๆและหลานเราด้วยอะไร
ค่ะถ้ามีโอกาสจะลงพื้นที่ไหมคะแบบว่าไปช่วยไปให้ไปมอบ
บอกไปแล้วครับถ้ามีโอกาสให้เขาบอกผมก่อนล่วงหน้าสักสามสี่วันก็ยังดีอะไรเงี้ยอยากไปอยากไปครับอยากลงพื้นที่ครับ
อ๋อ
ก็ไม่กังวลครับเพราะว่า เราเป็นคนไทยเราเราก็ต้องช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นยังไงมันก็ต้องช่วยกันอยู่ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นใครเราเป็นคนไทยแล้วพี่ทหารเขา ได้ไปลงทัพแบบนี้ได้ไปแนวหน้าขนาดเนี้ย มีเหรอเราจะอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยเออใช่ครับ
หลังจากนี้ยังมีโปรเจกต์อะไรอีกไหมคะที่จะไป
ที่คุยกับปายไว้ใช่ไหมครับก็ตอนนี้ปายก็ เป็นเป็นเป็นตัวแทนพวกเราที่ไปช่วยเขาเรียกว่า ทางด้านผู้ประสบภัยแล้ว แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่เราวางแผนด้วยทางทางทางเหนือที่น้ำท่วมใช่ใช่ครับก็ก็มีโปรเจกต์มีมีโปรเจกต์ด้วย